ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในเกมดาบพิฆาตอสูรเช่นเคยครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้าดาคิหัวขาวนะครับผมอัปเกรดต้องบอกว่าขั้นสุดยอดเลยนะ <laughs> โอ้โห สำหรับดาคิตัวนี้นะครับแต่ก่อนเริ่มกันนะครับผมสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมยายบาราคาถูกครับผมนี่เลยครับผม Elasticshop นะครับเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมยายบาถูกๆนะฮะแบบเบิ่มๆคือลือแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะฝาก Elasticshop ไว้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับบอกว่าเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ โอเคมาสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ได้อัปเกรดเจ้าดาคิแบบจัดหนักจัดเต็มไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่อ่าสี่ดาวรุ้งแล้วนะใน stream รอบที่แล้วที่เราเปิดมานะครับแล้วรอบนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวนะครับว่าดาคินะครับอัปเกรดขั้นสูงสุดนะพลังสองล้านสามแสนเนี่ยมันจะเดือดมากขนาดไหนนะครับโอเคมา เดี๋ยวจะมารีวิวกันนะฮะตรงนี้นะครับดาคิเนี่ยผมใส่มาเป็นอ่าตัวของ Attack เนี่ยนะครับสามแสนสามหมื่นนะครับแล้วก็เลือดอยู่ที่สามล้านเก้าแสนนะครับพลังอยู่ที่สองล้านสามแสนสามหมื่นนะตรงนี้อัดหนักอัดเต็มเลยนะสำหรับอุปกรณ์นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะใส่มาเป็นดาบ tier เจ็ดนะครับแล้วก็มีอ่าหมวก tier สี่ นะรองเท้า tier ห้า นะครับแล้วก็เสื้อ tier สี่นะใส่มานี้นะครับสองดาวแดงสองดาวแดงสามอัน นะครับแล้วก็ห้าดาวแดงหนึ่งอันนะฮะในส่วนของ rune ครับมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับสำหรับ rune นะชิ้นแรกนะก็จะเป็น Reaper นะครับผมขั้นสามนะก็จะเป็นเพิ่ม damage นะครับแล้วก็ตัวของ Reflection นะตอนนี้มันใส่เหมือนเดิมเลยนะรอบที่แล้วที่เรารีวิวกันตอนสามดาวรุ้งเนี่ยมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นตัวอ่า skill ที่กัน fury นะครับก็ไอตัวที่มันลด damage นะแต่ตอนเนี้ยเราอัปเกรดดาคิเป็นอ่าเพิ่ม damage ซะส่วนใหญ่นะครับประมาณนี้เลยสำหรับ rune ที่การมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ชิ้นนี้นะครับก็เป็นตัวของอ่า Pacify นะครับแล้วก็ combo ขั้นสามนะครับใส่มาเต็มๆกันไปเลยนะสำหรับทั้งสอง skill ตรงนี้ ในส่วนของตัวเคนโดนะครับเคนโดเนี่ยเราก็อัปเกรดนะตัวนี้เป็นเจาะเกราะเวลสองนะแล้วตัวนี้ก็อัปเกรดเป็นตัว Strange นะครับเพิ่ม Extra Damage เวลสามนะครับสีทองเรียบร้อยในส่วนของตัว Pink Comma นะครับตัวของอาวุธเทพเนี่ยเราก็ใส่มาเป็นตัวสร้อยชมพูนะก็อัปเกรดห้าดาวเรียบร้อยนะครับแล้วก็กรอบทองนะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Pink Comma ในส่วนของคอมอ่าคอมมานะฮะที่เรามีการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเรามี Immortal Divine Comma นะครับก็จะเป็นอ่าคอมมาสายเลือดนะทำให้ดาคีเนี่ยมันยืนได้นานขึ้นถึกขึ้นเดือดขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวตรงนี้นะฮะใส่มาแบบเบิ่มๆกันไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเดือดขนาดไหนนะสำหรับเจ้าดาคีตัวนี้ โอเคครับมาดูกันนะฮะเจอกับพลังเก้าล้านนะครับผมคุณจูนนะ เนี่ยทางฝั่งดาคีของผมก็ยืนแถวหน้าเลยครับจะได้ดูว่ามันจะถึกขนาดไหนกันแล้วก็ปาดไปหนึ่งทีแล้วก็ปาดอีกหนึ่งทีโอ้โหโอบานายปาดแล้วแล้วดาคีป้ามาสองล้านโอ้โห โอเคครับมาจังหวะนี้ แล้วก็ได้เป็น skill จากฝั่งอาคาสะครับ โอ้โหฮิวมาครับจังหวะนี้ <coughs> โอเค มาครับทางฝั่งโอบานายปั๊บหนึ่งทีหนึ่งล้านแปดกินหัวไปหนึ่งรอบ <coughs> แล้วก็ดอกอีกดอกหนึ่งแน่นๆหนึ่งล้านหกครับน้องรุยตายแล้วเกิดใหม่แล้วมาแล้วดาคิ นางเอกของเรา ปั๊บห้าล้านโอ้โหแน่นๆห้าล้านโอเคครับจังหวะนี้ อือหือเจอกับพลังเก้าล้านนี่มันเดือดจริง อ่าผมฮิวขึ้นมาก่อนเนสโกะ ฮิวขึ้นมาก่อนโอเคครับมาเริ่มใน phase ที่สามนะครับอาคาสะไล่ต่อยมาไล่ต่อยมาแล้วเนสโกะจิ้มหนึ่งครั้งแล้วหนึ่งล้านสองแสน damage รับ damage เต็มๆมาทางฝั่งดาคิผมนะครับ แล้วดาคิ คือมันเป็นหนึ่งตัวแบบหนึ่งกึ่ง tank กึ่ง damage นะนะครับก็รับ damage แถวหน้านะครับแต่ทั้งถ้าพูดถึงเรื่องความถึกแทงแบบ จ๋าๆเนี่ยนะครับน้องรุยเนี่ยจะแทงมากกว่านะครับเพราะว่ามีฮิวเลือดให้ตัวเองด้วยแต่ว่ารอบนี้ดาคิผมนี่แบบรับ damage แถวหน้านะครับกึ่ง tank กึ่ง damage โอเคครับตอนนี้โดนต่อยมาหนึ่งล้านห้าครับทางฝั่งอาคาสะเขานี่ต้องบอกว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี stack สิบนะ เดือดเดือดนะ ทางฝั่งจูนี่มี stack สิบด้วยนะครับเดี๋ยวดูดาคีว่าจะยืนไหวหรือเปล่าโอ้โหแล้วแตกไปแล้วแตกไปแล้วหนึ่งที ฟับ แล้วก็อันนี้เป็น skill จากน้องรุย โอเคครับจังหวะนี้ ปั๊บกลางโล่มาก่อนแล้วก็ ฟันแถวหลังไปสองล้านโอ้โหติด stun ด้วย ฮิวเลือดขึ้นมาก่อนเนสโกะฮิวเลือดขึ้นมาก่อนแล้วปาดขึ้นไปสี่ล้านเจ็ดทางฝั่งของโอบานายปาดได้หนึ่งทีสองล้าน โอเคครับครั้งนี้อันนี้เป็น skill จากฝั่งเนสโกะเนสโกะนี่เป็น skill ใส่มาหนึ่งทีแน่นๆไปแล้วดาคิบ้ามาสองล้าน โอเคครับทางฝั่งโอบานายเขากินหัวโอ้โหแตกไปหนึ่งแล้วอากาศามา stack สิบ โอ้โหต่อยมาสี่ล้านอือหือ จะตายเอง <laughs> โอ้แล้วตัวผมแม่เหลือดาคิเหลือดาคิกับเนสโกะโอ้โหแล้วอีกฝั่งหนึ่งเหลือเหลือเต็มเต็ม เหลือห้าตัวเต็มแต่ก็ปังตาเมื่อกี้อากาศาต่อยโดนสะท้อนนะฮะเกือบตายเองครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ แล้วโอบานายโอบานายฟังไปหนึ่งล้านสองเอาแล้วจังหวะนี้กินหัว กินหัวกินหัวเรียบร้อยโอ้โหโตฮิวแตกไปแล้วครับแบบนี้ แหม่แล้วดูดาคีครับโดนอาคาสาต่อยมาดา stack สิบนะฮะก็ยังยืนได้อยู่นะครับเนี่ยความโหดของดาคีนะครับโหดจริงครับ เอาละครับตรงนี้มา phase ที่เจ็ดนะครับโอ้โหอาสาผมแตกไปแล้วนะครับเพราะว่าโดนต่อยไป stack สิบเน้นๆโอ้โหแล้วดาคิยืนสบายๆสี่ดาวรุ้งระดับสี่ดาวรุ้งสี่ดาวรุ้ง อ โอเคครับสี่ดาวรุ้งเราโดนต่อยมาจังหวะนี้สองล้าน สองล้านเน้นๆแล้วควงสว่านมาสี่ล้านโอ้โหควงสว่านในหนึ่งทีดาคิเกือบแตกยังยืนได้อยู่ยังยืนได้อยู่ยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้โหเจอกับพลังเก้าล้านนี่มันเดือดจริงโอ้โหมาฟาบโอ้โหหนึ่งล้านหกดาคิยังยืนได้อยู่ยังยืนได้อยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่งฆ่าโอ้โห ป๊าบหนึ่งที damage มันรุนแรงมากอีกฝั่งหนึ่ง damage รุนแรงมากโดน passive โดนตาด้วย เดนกิยูสับแถวหลังไปก่อน โอ้โหแล้วปาดมาจังหวะนี้สามล้านเก้าแล้วอาร์ครับโอบานาย โอบานายกินหัวโอบานายอีกฝั่งหนึ่งไปก่อนแล้วโอบานายครับโอ้โหกินหัวดาคิ กินหัวดาคิหนึ่งล้านยังไม่ตาย <laughs> ยังไม่ตาย แล้วอากาตาต่อยจังหวะนี้ปักโอ้โหหนึ่งล้านห้าโอ้โหรับ damage จัดรับ damage เน้นๆไล่ฟันยังรอดอยู่ยังไม่ตายฮิวเลือดขึ้นมาก่อนฮิวเลือดจากเนสโกะขึ้นมาก่อนฮิวมาก่อนแล้วดาคิ ultimate skill มาดาคิ ultimate skill มาจังหวะนี้ปังห้าล้านเจ็ดโอ้โหแล้วดอกนี้ดอกนี้ยังไง สองล้านเรียบร้อยตายหมดทีมครับโอ้โห ค่อนข้างเดือดจัดดาคิสี่ดาวรุ้งนะฮะเจอกับพลังเก้าล้านครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะเดี๋ยวไปดู stack กันนะครับโอ้โหดูฮะแบกทีมจัด <laughs> อากาศามึงรีบตายเกินนะครับผมนะโดนสต่อยแบบติด stack ติดคลีโอ้โหเรียบร้อยอาคาสะผมนะครับแต่ว่าดาคีครับก็แบกทีมจนชนะจนได้นะอีกฝั่งหนึ่งพลังเก้าล้านนะครับเนี่ยคุณจูน เนี่ยโอ้โหเดือดเลยนะ เดี๋ยวไปดูคุณจูนนะเจอเมื่อกี้โอ้โหพลังทีมหลักเก้าล้านนะค่อนข้างที่จะปั้นที่จะเดือดจัดเลยนะตรงนี้นะครับ โอเคครับและนี่นะครับคือการรีวิวนะฮะดาคิหัวขาวนะครับผมก็เป็นตัวทั้งแท้งทั้ง damage นะครับก็ค่อนข้างที่จะยื้อชีวิตเราก็แบกทีมจนได้นะครับผมจนทำให้ชนะไปนะสำหรับการรีวิวตรงนี้นะครับสี่ดาวรุ้งเน้นๆสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมใครมีคำถามใดสามารถถามใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ